งานผมมันไม่มีอะไรยากหรอกคุณ วาดรูปแค่สองสามรูป งานง่ายๆอะ ผมว่าคุณก็ทำได้มั้ง
รูปยากๆผมก็วาดได้นะพี่ผมวาดได้หมดอะ
ไอ้สัตว์คุณส่งดาวให้มึงตลอดไอ้เหี้ย
พี่ดูเส้นบนตัวแบบดิ ผมว่ามันก็ไม่ต่างอะไรจากมนุษย์นี่แหละมัน ยุ่งเหยิงสับสนแล้วก็วุ่นวาย
ผมมีอุปกรณ์ให้คุณเท่านี้ พอปะ
ผมว่าโอเคแล้วนะพี่
เดี๋ยวมาบรรเลงเลยดีกว่า ผมรู้นะเว้ยว่าคุณมีศักยภาพมากกว่าพวกนั้นนี่แหละเหตุผลที่ผมจ้างคุณ